โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูนะครับว่าGoogle Form นะครับเขาอัปเดตฟีเจอร์หรือเมนูอะไรบ้างนะครับก็ให้เรามาที่ Google Drive หรือ Google Form นะครับคลิกขวา นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Google Form นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะสังเกตว่า เมนูด้านบนตรงนี้ นะครับตรงนี้นะครับ มันจะมีเหมือน รูปเฟืองนะครับหรือการตั้งค่าเนี่ยหายไป นะครับแต่มันจะมาอยู่แถบด้านล่างตรงนี้แทน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนการตอบกลับอะไรตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่การตั้งค่านะครับ ก็จะมีการตั้งค่า นะครับสมมติว่าเราจะทำเป็นแบบทดสอบก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยมาตั้งค่าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทำคำถามหรือจะทำคำถามก่อนแล้วก็ค่อยมาตั้งค่าทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่นี้ผมจะลองมาตั้งค่าดูก่อนนะครับ ก็คือผมจะทำเป็นแบบทดสอบก็เลื่อนตัวนี้นะครับ แบบนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับแบบทดสอบที่เราทำเนี่ยเวลา ผู้ทำแล้วเนี่ยสามารถที่จะ รู้คะแนนทันทีหลังจากส่งหรือจะภายหลังจากที่เราตรวจสอบด้วยตนเองตัวนี้มันจะเปิด ให้นักเรียนเนี่ยกรอกอีเมลของนักเรียนลงไปนะครับหรือกรอกอีเมลของคนอื่นลงไปเพื่อที่เราจะส่งคะแนนไปยังอีเมลนั้นนะครับเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าสำหรับผู้ตอบสามารถให้ดูคำตอบที่ผิดอะไรต่างๆนะครับคำตอบที่ถูกหรือค่าของคะแนน นะครับ และตรงนี้ครับ คะแนนเต็มเริ่มต้นของคำถามนะครับเราสามารถกำหนด ให้ได้เลยนะครับว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่อันนี้ผมกำหนดไว้ที่1คะแนน นะครับดังนั้นเวลาผมสร้างคำถามมาแต่ละข้อนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปกำหนดคะแนนเพราะว่าผมได้ตั้งค่าคะแนนตรงนี้ไว้แล้ว1คะแนนหรือใครอยากจะให้ข้อไหน2คะแนนเราก็ค่อยไป กำหนด ข้อนั้นนะครับนี่เพิ่มคะแนนลงไปเป็น2คะแนนนะครับแต่ข้ออื่นก็ยังเป็น1คะแนนอยู่นะครับเพราะว่าเราตั้งค่ามาตรฐานตรงนี้ไว้อยู่ที่1คะแนนนะครับการตอบกลับตัวนี้นะครับก็คือ รวบรวมที่อยู่อีเมลก็เปิด นะครับหรือจะสำเนาคำตอบไปยังอีเมลนั้นเราก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับอนุญาตให้ แก้ไขคำตอบหรือไม่นะครับเราก็เปิดถ้าไม่อยากให้แก้ก็ ไม่ต้องเปิดนะครับ ต้องลงชื่อเข้าใช้ นะครับต้องลงชื่อเข้าใช้ก็คืออันนี้ผมจะตั้งค่า ให้สำหรับ นักเรียนหรือ คนอื่นที่ใช้โดเมนเนมที่เป็นขององค์กรเท่านั้นนะครับสามารถที่จะ ทำแบบทดสอบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นอื่นๆเราก็อาจจะต้องเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ จำกัด ให้ตอบกลับได้เพียง1ครั้งนะครับ ตัวนี้มันก็จะ จำกัด ตัวนี้มันจำกัดโอเคนะครับตอบได้เพียง1ครั้งนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นเฉพาะองค์กร งานนำเสนอ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ แสดงความคืบหน้านะครับสลับ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามตัวนี้ก็ควรที่จะเปิดไว้นะครับเปิดไว้นะครับเวลา ทำแบบทดสอบนะครับจะได้สุ่มข้อนะครับบางคนอาจจะได้ข้อ1ทำก่อนบางคนอาจจะได้ข้อ5มาทำก่อนแต่คำถามคำตอบก็เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันสลับลำดับของคำถามนั่นเอง ครับข้อความยืนยันนะหลังจากที่มีการส่งไปแล้วอยากให้มัน ขึ้นโชว์ว่าอะไรเราก็สามารถนะครับ แก้ไขพิมพ์เพิ่มเติมลงเข้าไปได้นะครับ หรือจะแสดงลิงก์การตอบกลับ นะครับก็ได้นะครับ ดูสรุปคำตอบ ก็สามารถดูได้นะครับต่อมามาดูตรง ค่าเริ่มต้นนะครับค่าเริ่มต้นของแบบฟอร์ม นะครับเราอาจจะรวบรวมอีเมลโดยเป็นค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับก่อนที่จะทำแบบทดสอบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กำหนดให้มันเป็นค่าเริ่มต้นก่อน นะครับคำถามก็เหมือนกันนะครับ กำหนดให้จำเป็น ต้องตอบคำถามโดยค่าเริ่มต้นนะครับผมจะลองเปิดดูนะครับแล้วลองมาที่คำถาม ประมาณนี้ นะครับลองเพิ่มคำถามลงไปนะครับ หลักๆส่วนมากมันก็จะเปลี่ยนแค่การตั้งค่าเฉยๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองไปใช้งานไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันดูนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ